สวัสดีครับ คลิปนี้ทีมงานจะมาสอนการใช้งานรวบจ่ายนะครับ สำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการนำใบรับสินค้าหลายๆใบ หรือใบค่าใช้จ่ายหลายๆใบ มารวมจ่ายทีเดียวนะครับ โดยการรวบจ่ายนี้นะครับ จะต้องเป็นซัพพลายเออร์ที่ชื่อเหมือนกัน การรับรู้ภาษีที่เหมือนกัน หรือเอกสารที่มีใบกำกับภาษี และสกุลเงินก็ต้องเหมือนกันด้วยนะครับ การรวบค่าใช้จ่ายนะครับ ให้เข้าที่เมนูจ่าย เลือกค่าใช้จ่าย ติ๊กที่กล่องสี่เหลี่ยมหน้ารายการครับ และให้คลิกที่สร้างใบสำคัญจ่ายครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ระบบก็จะสร้างใบสำคัญจ่ายขึ้นมาที่เป็นยอดรวมของรายการทั้งหมดครับ ก็สามารถใส่รายละเอียดต่างๆ และกดบันทึกได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นการรวบจ่ายในใบรับสินค้านะครับ เข้าที่เมนูซื้อ เลือกใบรับสินค้า ให้ติ๊กหน้ารายการนะครับ และให้คลิกคำว่าจ่าย ระบบก็จะทำการรวมจ่ายให้นะครับ ข้อควรระวังของการรวมจ่ายในใบรับสินค้านะครับ ในเอกสารใบสั่งซื้อ เมื่อเลือกประเภทเป็นจ้างบริการค่าใช้จ่าย จะสามารถเลือกจุดรับรู้ภาษีได้ครับ เพราะถ้าการรับรู้ภาษีต่างกันจะไม่สามารถทำการรวมจ่ายได้นะครับ ถ้ามีการสร้างใบรับสินค้าไปแล้ว และกลับมาแก้ไขจุดรับรู้ภาษี ส่วนนี้ข้อมูลจะยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ให้ทำการลบรายการและกดสร้างใหม่ก่อน ถ้าต้องการแก้ไขก็สามารถปิดสถานะเอกสารและกดแก้ไขรายการได้นะครับ ระบบก็จะแสดงรายการทั้งหมดที่สามารถรวบจ่ายได้ ผู้ใช้งานก็สามารถแก้ไขรายการได้ตามต้องการ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การใช้งานรวบจ่ายในใบรับสินค้า และการรวบจ่ายในค่าใช้จ่าย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆจาก SMEMOVE สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ